สวัสดีครับอยู่ผมเก้า ณัฐวัตรนะครับวันนี้ผมก็ มาตัด center นะครับ มา อันนี้ ที่นี่เขาเรียกตัด center นะครับที่บ้านเราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ตัดดอกแต่งดอกนั่นแหละครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ นี่เราก็จะตัดตรงกลางนี้ออก แล้วเราก็ แต่งปลายมันออกนะครับ นี่ประมาณนี้เลย พี่ขอเชือกหน่อย แล้วเราก็ใช้เชือกมัดนะครับ ประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าตัด center โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เขาทำกันนะครับ ดูลูกพี่ผมทำงาน <laughs> เออ ทำงานกันบนต้นเลยนะครับ สวยงาม นี่ยังไม่ตัด พี่เขาทำงานกัน นี่นะครับพอเราทำเสร็จก็ประมาณนี้ เป็นซวงเป็นซวงสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะรอให้ลูก ลูกนี้ครับเท่าประมาณ นิ้วก้อยประมาณนี้ เราก็จะมาแต่งอีกทีแต่งให้ ซีก ซีกนึงเนี่ยเหลือแค่ประมาณ หกเจ็ดลูกเยอะสุดก็แค่สิบลูกแค่นี้ รอให้มันเท่านิ้วก้อยก่อนแล้วค่อยมาตัดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัด center
แต่แต่ไร่ พูดถึงไปทำสวนสวนไหนสวนจะปลูก
ทำงานกัน
คือครับพม่า
นี่นี่นี่ดูพี่ชายผมนี่ มาดูพี่ชายผมนี่ ตอนนี้สวงเยอะ สวงเยอะอยู่ตอนนี้ โอ้ ต้นนี้ใช่ไหม ไปดูพี่ชายผมอีกคนหนึ่ง สวัสดีพี่แคน
ครับ
เคนทำอะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้มาตัด center ครับผม center ไม่ทันเพื่อนครับไม่ทันเพื่อนเพื่อนโคตรเร็วครับ
ช้า ช้านะเราเนี่ย
ช้าครับช้า
ไม่ได้เติมพลังวะ
ช้าครับตัด center ครับ
เซ็นเตอร์
มาทายอยู่กัน ไม่ว่าเขาได้เติมเลยจ้ะ แบบรับตรงนี้นี่ ที่มังกรไหม ให้แท้เลย ว่า ยังปวดอยู่อ่ะฟังกวนฟังกวนฟังกวน